เอาแล้วกำลังมาแล้วกำลังมาแล้ว ดูดิว่ามันจะได้ปลาอะไร
เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้
โอ้เอายกกันเลยยกกันเลยไม่ได้ปลาอะไร เอออาปากรอแล้ว ดูครับผม ปลานิล ปลานิลนะปลานิลครับ
ไปหักกึ๊บมา
ปลานิลครับปลานิล
นั่งหน้าเศร้าอะ
ปลานิลก็ปลานิล
ไปหักกึ๊บมานั่งหน้าเศร้าไว้นะ
เอาออกเลยครับเอาออกเลย
ไป7 ขีดครับ โอ้ยลืมผ้าว่ะ
ดู โอ้โห นอนแองแมงเลยเหรอ
ลืมผ้า ผมชอบเห็นสีเขียว ใช่ป่ะฮะ
เห็นหามีต้องหลายสีนะพี่ เขียวก็มี
ไหว
ส้มก็มี
ยิงติด <laughs>
ติดไปลงไปนั่งหน้ามันตั้มโอ้ยเลยได้น่ะ
มาแล้วครับแต้มแรก
แต้มแรกไปแล้ว อย่างแรกก็เอาลงไปในน้ำ
ก็ลงไว้ในน้ำครับ
เอาลงไปในน้ำเพื่ออาบน้ำมันให้มัน
เพื่อไม่ให้มันตาย น้ำไม่หมด
ใช่ครับ ปลามันขาดน้ำไม่ได้
กะเพราสองจานครับ
โต๊ะเลย
ข้าวมาแล้ว
เดี๋ยวรอ
ข้าวมาแล้วข้าวมาแล้ว
ตำปลาร้าแป๊บนึงครับกำลังโขลกอยู่
มาแล้วหนึ่งแต้ม
ฮะหนึ่งแล้วเหรอ
นี่ครับข้าวมาแล้ว
ที่เลยได้ป่ะ อ่า
นี่ครับ
ตำปลาร้ากะเพราหมูสองนะ
ห่อไว้เพื่อไม่ให้มันหนีครับ
สอง 120 บาท120 บาทมีแก๊ส
และแล้วเราก็ต้องผูกมันไว้ด้วยครับถ้าไม่งั้นมันจะ
10ตรงย่างแล้ว
ลอยไปกับตะข่าย
ตามมาส่ง ปูส้มตำปูปลาร้าให้นะครับ
ก็ข้าวมาแล้วนะครับ
ตอนแล้ว
ครับ
เอาไหนบอกให้บิงเลี้ยงเบียร์ให้กูเลี้ยง ขอขวดต่อไปบิงเลยเหรอใช่ไหมขวดที่หาเหรอ
น่ากิน
ไม่เคยกินเบียร์เขาเมา
โอเคครับเดี๋ยวผมขอพักกินข้าวก่อนนะครับ
บ่กินดอกเบียร์เฮา
เอาเบ็ดลง
นั่นเห็นไหมเอามาข้างพี่โยเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
ปืม
เอาคอมเลยไหมพี่
เนี่ยเอามาข้างพี่โยเนี่ยใกล้ๆเนี่ยมัน
ครับ
ปลามันมา
ระวังรอครับผม
มันไม่ได้มาตัวเดียวนะ
รอให้ปลามันกินเหยื่อ อาจจะ
มันมาด้วยกันเป็นฝูง
ยากหน่อย
อยู่ใกล้ๆมันก็ไม่มา
ใช้เวลานาน
ใกล้ๆ
ทีนี้ปลามันมีน้อยครับบอกด้วย
ต้องมาใกล้ๆกันเลย
ปลาเหลือน้อยก็ต้องรอเวลา
<laughs> ครับ
ตัวปลามีน้อย
สงสัยปลาถูกเหมาไปเรียบร้อย
ก็เบรกนะ ตอนแรกจะได้มาเดียวเลย มาแบบคนแทบจะไม่มี
กินข้าวแล้วกินเบียร์เมากินทั้งวันก็ไม่เมา
มื้อเที่ยง
นี่ถ่ายวิดีโอเลยมาถ่ายวิดีโอเลย
ใครได้ใครได้ เอาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ตัวที่สองครับดูว่าจะได้ปลาอะไร ดูของพี่โอ้โหไม่ได้สักตัว นี่ครับนี่ครับ
โอ้ตัวนี้โคตรงามเลยครับบอกด้วยครับตัวนี้8 ขีดถึง1
นี่ครับ
กิโลครับ โอ้สวยครับ
ใหญ่กว่าตัวเดิมนะครับเนี่ย
ดูที่ปากบนครับ
ตาแดงซะด้วยสงสัยมันโมโห
ปั้นเสริมแล้วก็โยนไปนี่เลย
ตาแดงซะด้วยสงสัยมันโมโห
อุ้ยดูตัวนี้ครับไซโลครับ
ดูครับ ปลานิลครับผมปลานิลหรือปลาตะเพียน
ปลานินปลานิน
ปลานิลอ๋อปลานิล
โอ้ไซโลอ่ะขา ผม
นี่ครับ
ขาดูตัวนี้ดิ
เมื่อ
รอบที่แล้วถักก็ได้ แต่รอบนี้ยังไม่ได้
ไซโลครับ ดูมือโอ้ยดูตัวนี้
ไป ดูครับ ใหญ่เท่ามือ
ใหญ่ฝ่ามือเลยครับ
ใหญ่กว่ามือ
ที่มันกล้ามาจับ อ้าวหมอนี่เขาเก่งแต่ว่า เบอร์ 7 เบอร์ 7
เงียงเงียงขึ้นหน่อยแท้ ถ้าบ่ตุกบ่อยู่เด้อนี่ ฮะ ถ้าบ่ตุกบ่อยู่เด้อนี่
ไล่เขานะเฮ้ย
อ้วนขนาดว่ะ เนาะ
ตัวนี้สุดยอด
สุดยอดปลาตัวเมีย เอาขาทำงานหน่อยขา
จับจุ่ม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 
หมดเวลาแล้ว เอ๊ะไปกินเหล้าลุงเดย์เปล่าวันเนี้ย
บอกแล้วอย่าให้พี่ทำงาน
โอเคครับโตครับโต
ทำทุกผิด คนมองหน้า
ได้ไปแล้วสองตัวครับเอาไปจุ่มในน้ำ
ขาเนี่ย ขาตรงเนี้ย ไปตรงนี้เลย ตรงนั้นแถว
แย่
ไม้
งซีน
อะไรลอยๆอะไรลอยๆบนจุด
ไม้
ลอยๆอย่าเอาไปถึงไม้เอาห่างมาประมาณ50 เซน
โค้ดไปด้วยเพื่อนเนี่ย
วันนี้โค้ดมา
หนึ่งสอง
บอกห่างมา50 เซนไม่ได้ห่าง150 เซน
ใกล้ไปถามเอาขึ้นมาใหม่
เอาไปอีกนู่นน่ะ
สงสัยมันนึกเกิน
ไม่ได้เอาสาวเอาสาวมา
ส้มตำส้มตำ
ส้มตำ
เสิร์ฟอ่ะ
ส้มตำได้แล้ว
มาแล้วส้มตำมาแล้ว
ไม่เอาสาวมาเสิร์ฟ
คิวสอง
ไม่มีอะดิ
ไก่ทอดมี
รับรองเด็กเต็มรักเลยเต็มบ่อ
เผาลงเผาลง
รอครับรอ ลุ้นระทึกนะครับเนี่ย ได้มาแล้วสองตัวครับสองแต้ม
หาบีบไม่ค่อยเป็นเหรอเพื่อนคนอย่างเดียวเหรอ
ได้
โหเตรียมเด็ก
น้าโชว์ตกปลาได้ไก่นะ แต้มที่สองไซโล
จริงอ่ะ
สองแต้มแล้วเห็นไหมไซโล
เหี้ย
เนี่ย จังหวะที่เราดีดเราต้องดึงเข้ามาหาตัวอย่างเงี้ย
จุ๋ม
เห็นไหมขา
ฮะ
ขาไปไกลบอกแล้วให้ห่างให้ประมาณ50 เซน
พอดีเป๊ะเลยเมื่อกี้เนี่ย
นะ
พอดีเป๊ะเลยพี่
พอดี 50 เซนเลยใช่ไหม
เออพอดีไอ้นั่นแหละ
ร้อยมันตึงครับ
ไปเลยรอผมรอผมตุ่มตำตุ่มตำ
ร้อยมัน แล้วสักครู่ครับกินข้าวต่อ ยังเติมพลังไม่เสร็จเลย
แก้วเดียวแต่นู่นนะ
เดี๋ยวก็ รอปลา
ผมล่อไป
ติดเบ็ดก่อน โอเคขออนุญาตกินข้าวแป๊บนึงครับ ข้าวยังไม่หมดเลย
ใช่ไหม
โอเคก็นิดนึงครับ
ไม่รู้เลย
นี่ครับกับข้าว
มีป่ะ
อาหารนอกบ้าน ก็ประมาณนี้ครับ
จะมีวันหนึ่งอ่ะคือเปิดประตูหลังห้องไว้อ่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลยครับผม
คือมันใส่ตะกร้า คือมันใส่ตะกร้าในผ้าแล้วคือ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับรอดู
มันไม่อยู่ในตะกร้าในผ้าไง อันนี้ไหนว่าเปิด
ตัวต่อไปครับ โอเคครับสวัสดีครับ